สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็อยู่
จ้า
อุดร
ดอนเมือง
โอดอนเมือง
มาอุดรเนี่ย
นี่ พูดจริงจังเจ้า เบิ่งสุดเจ้าใส่สุดจังมากมึง
กระเป๋าสูทด้วยเนี่ยพี่น้อง
ก
สูทร้องเพลูง เอาไปไม่ชุดอะไรนี่บอก
ชุดนี่ไหม
เขามาในแนวผู้เบาไทยบ้าน
โอ้บานกับบ้านโพด วันสิเป็น วันสิไปเกี่ยวเขาเนี่ย
เป็นว่าเขาก็ยังซุ่มเหมือนสอมอไส้สั่นพี่น้อง
ยี่นี่วันสร้างสมว่าใช่อยู่น้ำนานล้านสมรถเนี่ย
เขาก็แต่งตัวชิวๆเนาะ
ซิวโพด
ลิ้นบาดไหมไม่มีกองการลิ้นกันมาเจ็บพี่น้อง
โอ้
เจ็บลิ้นหลายครับ
ว้าวว้าวที่มาเรียน <coughs> ก็สนามบินดอนเมืองนะครับพี่น้องกำลังสิไป เดินทางไปเซ็กเศร้าต่อครับกำลังสิไปกินเขานะครับผมแม่แม่ออกครับกำลังสิมาครับ
ครับไม่เอาครับ
แม่ออกครับแม่จันแม่มาล่าแม่พรนะครับแม่ออกครับผู้ที่จังขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ support นะครับผมเครื่องบินนะครับผมไม่บินมาสบายใจ โอ้ย ลง
รับมาสุดทางบอก
บอบอรับอะไร ลงเครื่องนะลงเสีย ไปกันเป็นซัก
บ่หลายบ่ได้พี่น้องพี่กล้องกันลิ้นไฟเจ็บลิ้น
โอ้ยังก่อกัดเอายังกัด
เจ้าเกี่ยวกันลิ้นไฟ
บอเจ้าฝัน จริงๆแล้วไปเอาอันโอโฟตีนนี่
เจ็บลิ้นหลายพี่น้องมาแรงสิลองเพลงไหนบ่วะ
ฮะ
มาแรงสิลองเพลงไหนบ่ผมไม่กล้อง
เราให้ยังเครื่องผูกเครื่องสอนบอก
บ่
เราให้ยังตลาด
มึงหน้าตาบ่ผ่าน
<laughs> แดงก็เขียวไว้หมดแรง
เออโอเคจัด
จัดจัดเลย
จัดไป
แดงเขียวเมื่อแรงเจอกันครับผู้ที่จังแดงเขียวเมื่อแรงนี่เดือดแน่นอนวีที่นี่เลือดสาดแน่นอนนี่นี่
แม่นครับ ดีกันแน่นอน
<laughs> เฮ้ย บอ
เรื่อง
ก็จะเอากูสาดหนีเมื่อ
นี่ศาสตร์แน่นอนบ่
จังนั้นก็อย่าอย่าลืมจองโต๊ะด้วยครับผมเมื่อแรงอยู่ร้านไหนก่อน
อยู่ร้านนั่นลาดพร้าวครับ
ลาดพร้าวเด้อพี่น้องเด้ออยู่ร้านลาดพร้าวว่าแม่นร้านลาดพร้าว โบ้ไม่ใช่สิเนี่ยโอ้
โอ้โหเราอยู่ลาดพร้าวร้านเนี่ย
อยู่ลาดพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันไปจองโต๊ะนะครับไปให้กำลังใจโตเกียวมิวสิคนะครับผมมือนี่มีน้องยูริ เจนนี่ซีโฟแอนนี่
ยูรีมาอยู่บ่ยูรีบ่ได้มาอายุบ่ฮอดเสร็จผู้ใหญ่
ครับผม เรียกว่ามียูริอยู่ด้วยเหรอ
ยูรีบ่
เออ
แม่นแม่นอยู่บ่
เฮ้ย ตั้งอย่าง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันสิบ่ได้ผิดพลาด
บอกเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ้ยเนาะ นี่เลยตัวกระบวนนี่เนาะ เฮ้ยมันนั่นสคริปต์บอกมียูริอยู่ด้วยล่ะ นั่นคือว่า
โอ้ยสิเก่า
ที่เก่าบ่โอ้ยว่ามันเขาส่งสคริปต์อย่างมาก <coughs> มีแอนนี่เจนนี่สกายก้องวายุสแตมผู้ชินจังนะครับผม หาหกคน กับบอลนะครับผมเจอกันเมื่อแรงนะครับ
แม่กล้องเจนี่แอนนี่สกายสแตมชินจังครับ
อืม เจอกันเมื่อแรงเด้อพี่น้องเด้อ จังใดกลับไปให้กำลังใจอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันแล้วกันครับผม อี พี ที่สี่สิบสี่นี้นะครับ เรื่องเงี้ยก่อน อาวิสวาย
เลี้ยงอายุสบายกูยังไม่ตาย
อาวิสวาย เงี้ยก่อน
กูยังไม่ตาย
ไอไอสวาย
อายุสบาย
ไอสวายกูยังไม่ตายนะครับผมกูที่จังสิได้ไปดูดลิ้นก้อง วายุอยู่นี่ โอ้ยยังได้กับฝากซื้อวัดได้เลยโอ้ยเนาะ
เป็นน้ำไทยพีเซอร์ เป็นน้ำไทยพีเซอร์ใส่พี่น้องไม่ใช่กล่องปากไป
ตายตาย
ปาก
เสียเบิด โอ้
ระหว่างรอแป๊บ
ไลฟ์สดปะแมบปะแมบ
ๆมาซื้ออย่างอีกวันนี้มื่อนี้
ไม่ใช่ซื้อ พ่อใหญ่พยาบาลบอสเราบอกว่าพ่อใหญ่หางหนุ่มก็ไม่ใช่แซมไม่ใช่ซื้อก็พ่อใหญ่ซื้อซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีก โจมให้เขาดีดีแล้วเบิ่งเพื่อนนั่นแหละเป็นผู้สั่งนะ โจมให้เขาว่าซานพี่น้องนี่สิไปกรุงเทพก็ยังสั่งมาซื้ออยู่นี่ เกิดมาซื้อให้เฮานี่เพิ่นว่า
วันนี้เก็บรายละเอียด
เอ อ
เก็บรายละเอียดอ่าของที่ทางจังหวัดมาตรวจเมื่อวานแล้วก็จริงๆมันถูกต้องหมดแล้วล่ะเพียงแค่มีบางส่วนที่เราต้องเพิ่มเติม
เออ ใช่
แล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่า
คือ คือของมันมีปกติที่แต่ว่าบางจุดมันต้องเพิ่มเพราะว่าเราปรับปรุงงานด้วยแค่นั้นเอง
สวัสดีทุกคนนะคะ
อืม
สวัสดีพี่
ซื้ออย่างเดียวมือที่เท่าไหร่เลยนี่ เปิดร้านน่ะสี่หามือเลยเด้
ต้องถามว่าเดือนที่เท่าไหร่
โอ้ สิเบิดย่ามไหนก่อนแนวซื้อนี่คือพี่แต่แนวซื้อแต่บอดวิกนี่ฮึ สิได้กำไรบ่นี่คิดว่านี่หรือจังได
ก็ต้อง ต้องได้
ฮะ
เพื่อผู้บริโภคและความ
โอ้
ถูกกฎระเบียบของบ้านเมือง
ย พอดีมาซื้อของเสริมครับพี่น้องเพราะว่าเราต้องทำให้ถูกขั้นตอนสุขลักษณะต่างๆด้วยก็เลยมาซื้ออุปกรณ์เพิ่ม
พลาสติกที่เป็นแก้วน้ำใช่ไหม
นะครับ อืมซื้อทุกมือว่าว่าเอาเหรียญเนี่ยครับพี่น้องวันนี้ก็มาซื้ออีกนี่ก็ไม่ใช่แซมนี่ อืมนะ ลุยกันไปพี่น้องครับอะไรที่มันไม่ถูกเราก็ทำให้ถูกต้องนะครับอันนี้มันขาดมันเหลือ ทำตามบ้านเมืองที่เขากำหนดกฎเกณฑ์ไว้ดีที่สุดนะครับ ซื้อของคือเก่าแล้วมือนี่จังหน่อยเขาร้านต่อนะครับไปร้านมากแล้วหายออกมาซื้อของไปลุยกันยาวๆครับพี่น้อง